สวัสดีครับผมเชฟพงษ์ฟินแลนด์นะครับ ก็จะพามาชม การทำเกษตรกรรมที่ฟินแลนด์นะครับ นี่ครับเป็นสวน นี่ครับ รถก็ กำลังเกี่ยวครับเก็บเกี่ยว น่าจะเป็นข้าวสาลีครับ ไกลครับมองไม่ชัด นี่ครับการทำเกษตรกรรม การเก็บเกี่ยวพืชผลเกษตรกรรมครับ นี่ครับรถเกี่ยว นี่ครับ ก็จะมาใส่รถไอ้คันแดงนะครับแล้วก็ไปเก็บที่นะครับไซโล นี่ครับ เดี๋ยวก็จะพาไปชมครับว่าเป็นข้าวอะไรครับเนี่ย ต้องข้ามไป ปลา นี่ครับ จะมีร่องน้ำครับ นี่ครับ เป็นข้าวอะไรเนี่ยข้าวสาลี นี่ครับ ถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วครับ นี่ครับ สีน้ำตาล ดูชัดๆครับ ด้านโน้นก็จะเป็น ทานตะวันครับดอกทานตะวัน ฝั่งขวามือเป็น สวนทานตะวันครับ นี่ครับกำลัง เก็บเกี่ยว ใช้แรงงานคนไม่เยอะครับที่นี่ก็จะเป็นเครื่องจักรครับ แต่ก็ เนี่ยน้ำมันมายังไงครับเนี่ยก็ งงเหมือนกันครับเนี่ย ชลประทานเขา นี่ครับเป็นคลองเล็กๆไปนู่นเลยครับ หลายไร่เหมือนกันครับเนี่ยน่าจะเป็น10 ไร่นะครับ ข้าวสาลี ที่ฟินแลนด์ครับ ติดวัดไทยที่ฟินแลนด์ครับพาชม ข้าวสาลีที่ไปทำ แป้งขนมปังครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นที่ของวัดครับวัดไทย นะครับทางโน้นก็เราไม่กล้าเดินไปใกล้เขาครับไม่ได้รับอนุญาต ก็อยู่ห่างๆ นี่ครับกำลัง พาชมการเก็บเกี่ยวข้าวสาลีที่ฟินแลนด์ครับ ก็ใช้รถครับ รถคันเดียวลุย ทั้งวันเลยครับ เก็บเสร็จก็ไปเข้าไซโล สีเป็นเม็ดเลยครับ ทำสำเร็จตรงนี้เลยครับ ส่งเป็นเม็ด ครบวงจรครับ ต้องขอขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับช่องนี้จะเป็น ช่องพาเที่ยวทั่วไปครับแล้วก็พากิน อาหารต่างๆ ที่ฟินแลนด์บ้างที่ต่างประเทศบ้างครับ แอดมินทำช่องก็คือทำอาชีพ เป็นเชฟครับเชฟอาหารไทย อยู่ที่ฟินแลนด์10 ปีแล้วครับ นี่ครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ จะจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปพาชมเกษตรกรรมของฟินแลนด์ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ